สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ ในที่สุดก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับน่าจะเป็นโปรเจกต์ที่หลายๆคนเฝ้ารอคอยกันมาเยอะมากๆเลย และนั่นผมพูดถึง Five Nights at Freddy's ทู นั่นเองสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ยังไม่ได้เห็นผมเล่นภาคแรกนะครับ ยังไงก็สามารถดูได้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ รวมถึงปุ่ม i และตอนท้ายของวิดีโอก็เหมือนกัน และนอกจากนี้ผมยังทำ FNAF Diary ที่เล่าเรื่องราวของเกมภาคหนึ่งด้วยนะครับ ยังไงถ้าใครยังไม่เคยดูก็สามารถกดได้ที่ปุ่ม i description ใต้คลิป และก็รวมถึงตอนท้ายได้เหมือนกัน เอาล่ะ ผมยังไม่เคยเล่นภาคสองเลยนะครับ ผมเคยเข้าไปแวบเดียวเท่านั้น แล้วก็หนีออกมาเนื่องจากว่ากลัวนะครับ กลัวมากๆ แล้วก็ยังไม่ได้รู้ mechanic ของเกมนี้สักเท่าไหร่นัก แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ไป New Game ฮะ Grand Reopening ครับผม Vintage Pizzeria Given a New Life นะครับ เรามาเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ Five Nights at Freddy's หรือว่า Freddy Fazbear Pizza กันดีกว่า มันจะมีอะไรแย่ไปกว่านี้ล่ะ ฮะ ใช่ไหมโอเคครับ เอาล่ะ เริ่มกันเลยฮะ กด Control นะครับ เพื่อใช้ flashlight โอเค กดปุ่ม light ตรงนี้ได้นะครับ มีคนโทรศัพท์เหมือนเช่นเคยนะฮะ
Uh, hello?
อันนี้ใส่หน้ากาก
Hello, hello?
โอเค ยังพอรู้อยู่ครับ
Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
อันนี้คือ เราเนาะ โอเค สามารถกด Control เพื่อ เปิดแสงได้ด้วยนะครับ
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
โอเค ผมว่าคืนแรกไม่น่าจะลำบาก หรอกมั้งนะครับมีโอ้ย
Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location.
อันนี้มัน Animatronic ตั้งแต่ภาคแรก เลยใช่ไหมฮะ
You know, uh, some people still have a somewhat negative impression of the company.
โอเค party room party room มีสี่ห้องนะครับ ใช่ไหม
Uh, that old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I, I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
ซึ่ง party room สามารถ มีท่อ เข้ามาถึงเราได้นะ ครับ ตรงนี้แล้วก็ตรง นี้ โอเค ซึ่ง party room ก็ เชื่อมกับตรง นี้เหมือนกันนะ ครับ
They've spent a small fortune on these new animatronics.
ส่วนห้องนี้ก็จะ เป็นห้องโชว์ stage ซึ่งทำไมมันห่างกับ party room ขนาดนั้น
Uh, facial recognition, advanced mobility.
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
They even let them walk around during the day. Isn't that neat?
โอ้โห
<clears throat> But most They're all tied into some kind of criminal database, so they can detect a predator a mile away.
โอเคครับ ผมว่ายัง ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเป็นปัญหา
Heck, we should be paying them to guard you.
ใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นอ่า animatronic รูปแบบใหม่นะครับ
Uh, now, that being said, no new system is without its
ที่มีชื่อว่า Toy Animatronic เนาะ
kink. Uh, you're only the second guard to work at that location. Uh, the first guy finished his week, but complained about
โอเคครับยังไม่มีอะไร ที่ เป็นปัญหานะ ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายขึ้นนะ
conditions.
ครับ
Uh, we switched him over to the day shift.
มันมันหมุนอะไรได้ง่ายขึ้นกดอะไรได้ง่ายขึ้นนะ
So, hey, lucky you, right?
ภาคแรกนี่กดลำบากไปหมดอะเอาจริงๆนะ
Uh, mainly he expressed concern that certain characters seem to move around at night.
ครับ เอาจริงถ้าเรา
They even attempted to get into his office.
ถ้าอ้างอิงตามภาคแรก เนี่ย
Now, from what we know, that should be impossible.
คือเราสนใจแค่ตรงด้านหน้า
Uh, that restaurant should be the safest place on earth.
ด้านซ้ายด้านขวาก็ พอแล้วมั้งนะครับ
So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that
ส่วนตัวละนะ ครับ คิดว่าอย่างนั้น แต่ว่า ก็ รู้ไว้ใช่ว่า ครับใส่บ่าแบกหาม
the robots were never given a proper night mode.
และ flashlight นี่คือ เราต้องใช้จำกัดด้วยนะ
So when it gets quiet,
คือแบบจะดูมากมากกว่านี้ไม่
they think they're in the wrong room.
ได้ด้วยนะ
So then they go try to find where the people are, and in this case,
และรอบ นี้ไม่ไม่ไม่ได้มีเอ่อเปอร์เซ็นต์นะ
that's your office.
เออ
So our temporary solution is this.
มีเป็น flashlight แทนเพราะว่า
There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
จากที่ รู้ครับคือภาคแรกเนี่ย เอ่ อ
So just every once in a while,
ร้านพิซซ่า มันเป็นร้านพิซซ่า ที่
switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
อ่าไม่ค่อย มีรายได้นะ ครับเขาต้องประหยัดไฟมากๆ
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect
ผมต้องใส่หูฟังตลอด เวลาลืมไปนะฮะ
one of them.
โอเค
Uh, and as for the rest of them, we have an even easier solution.
ผมต้อง อันนี้คือจิต วิญญาณแบบว่า
You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you into a suit.
เข้าสิงแล้วนะ ฮะจิตวิญญาณ Five Nights at Freddy's ครับ ผมจะทำการ ทำอย่างเงี้ยนะฮะ
So hey,
ผมทำตลอดนะเหมือนภาค
we've given you an empty Freddy Fazbear head.
แรกนะฮะแต่ว่าเราแค่เพิ่ม process ตรงนี้ เข้ามาด้วยนะ
Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want. Eventually, anything that wandered in will wander back out.
โอเค ตีสองแล้วครับ ผมว่าสบาย แหละถ้าอย่างนั้นน่ะ
Uh, something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
โอ้ย ตรงนี้น่ากลัวมากอะ
You may have noticed there are no doors for you to close.
ให้ตาย เหอะ
<laughs> uh, but hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power,
โว้หวัดดี
building cannot. So don't worry about the place going dark.
ทำไมไม่เห็น บอลลูมบอยมาตั้งนานแล้วเนี่ย
Well, I think that's it.
เฮ้ย
Uh, you should be golden.
เกิดอะไร ขึ้น
Uh, check the lights, put on the Freddy head if you need to. Uh, keep the music box wound up.
โอเคครับ
Piece of cake.
เฮ้ย
Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
ชิปหาย ละ เหมือนมีคนหายไปแล้วฮะ ใช่ไหม บอนนี่หายไปแล้ว เปิดตัวไวจังเลยนะเราอะโว้ชีก้าก็ด้วย ชีก้า บอนโอ้บอนนี่อยู่นี่ โอเค สามกับสี่ สามกับ สามกับเจ็ด fuck โอ้ no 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 ชิบหายแล้วฮะ ตอนนี้ เฮ้ย มาเร็วจังอะเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น วู้ เฮ้ย เหมือนว่ามีคนจะเข้ามาแล้วใช่ไหม นั่นไง แย่ละ เฮ้ย มันนามาแล้ว มันมาแล้ว อ้า อุ้ย เฟดดี้ด้วยเหรอ เฮ้ย จำเป็นไหมวะ เฮ้ย คืนแรกเองนะโว้ย โอ้ my god คือเมื่อกี้อ่ะ คือผมต้องไปกดกดกดด้วยใช่ไหม แล้วเมื่อกี้มันมาแล้วผมไม่รู้จะทำยังไงเว้ย ผมก็ใส่หน้ากากแล้วอ่ะ แล้วมัน อ้าว ผมกด Windows เฉยเลย คือแบบ ไอเนี่ย ไอเนี่ย ตัวปัญหาเลย คือเมื่อกี้ผมไม่รู้เว้ย ผมแม่งก็แบบ ยังไม่มีใครหายใช่ปะ โอเค ยังไม่มีใครหายอะ โอ้ย เริ่มมาก็ได้เรื่องเลยฮะ เอาว่า มันหมุนหรือยัง โอเค เหมือนสักประมาณตีสองตีสามมันจะเริ่มแบบเริ่มหมดนะฮะ ฉะนั้นเราต้องมาไล่ดูละ ตอนนี้ก็ยังแบบว่าโอเคอยู่นะ มันยังไม่ได้ขยับอะไร ผมคิดว่าวันแรกอ่ะ น่าจะมา น่าจะเดินแค่สามตัวนี้แหละ มันไม่ได้ เดินอะไรกันหลายคนขนาดนั้นนะฮะ งั้นผมก็แค่โฟกัสว่า อืม มันต้องโฟกัสตรงนี้ โฟกัส cam สิบเอ็ดฮะ ผมต้องจำ cam สิบเอ็ดแล้วอ่ะ แล้วก็ไล่ดูตรงนี้บ้าง บอนนี่ยังไม่หายไปนะฮะ ทอยโบนี่ ทอยมอเล่ มอเล่ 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 come here โอเค ตีหนึ่งแล้วครับ โอ้ เมื่อกี้ตีสามก็โดนเลยอ่ะ คือแบบมันหนักมากอ่ะ มัน คือเขาน่าจะรู้แหละว่า เอ้ย ไม่มีใครเล่นแบบภาคสองก่อนแล้วค่อยมาเล่นภาคหนึ่งหรอกถูกปะ ใช่ไหม เขาก็เล่นภาคหนึ่งกันทั้งนั้นอ่ะ แล้วค่อยมาเล่นภาคสองหรืออะไรเงี้ย ก็จัดเลยดิ <laughs> ชายกลางราวนะฮะ อากาศร้อนๆ ผมว่ายังไม่มีอะไรมากนะตอนนี้ ไอเสียงตะว่างตะว่างคือคนกำลังจะเข้าท่อครับ ผมก็พอดูอยู่บ้างว่าว่าว่าแบบทริคอะไรยังไงเนาะ ฉะนั้นคือเราสนแค่ มีคนจะเข้าท่อหรือเปล่า ใครเข้าท่อมาตรงกลางมีใครหรือเปล่า ผมว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะ แล้วก็มาไล่ดูเนี่ย เนี่ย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  มันตีสองมันเริ่มมันเริ่มลดแล้วฮะ เราต้องมาหมุนไขลานตลอดเวลานะครับ โอเค ได้ยินเสียงคนขยับแล้วนะครับ หายแล้วใช่ไหม นั่นไง มันจะได้มันจะได้ยินเสียงอยู่ครับ มันไม่ได้เชิงแบบ เชิงแบบไม่ได้ยินเลยนะ ว่ามีคนเดินมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ แคม แคมสามมาให้เดาโอเค มันจะอยู่แคมสามซะส่วนใหญ่นะครับ ผมต้อง ใส่ยังไหมล่ะ เหมือนมีคนเดินแล้วครับ โอเค โอ้ แคม แคมสามหายแล้ว โอเค ผมไม่สนอะผมไม่ดูละ ผมจะดูแค่เนี้ย <coughs> เชี่ยเอ้ย สวัสดีครับ อย่านะ <coughs> อ้าว หล่นฮีหล่นฮีเฮีย หล่นฮีเฮีย มันเข้าท่อมาแล้ว ใครเข้า ใครเข้า โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ช่วยด้วย ออกไป ยังอยู่นะน่ะ โอ้ หมุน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  หายไปแล้ว โดนปะเนี่ย โดนปะเนี่ยกู เฮ้ยหายไปแล้ววะ เฮ้ยหายไปแล้ววะ กูตายไปเนี่ย โว้สวัสดีครับ โอเค แสดงว่ามีบอนนี่อยู่ข้างๆเรา เฮ้ย หายอีกแล้ว โอ้ชิต หมุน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  อะไรให้ทำเยอะไปปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อ้าว มาแล้ว โอ้ คุณพี่ มึงยังมาอีกเหรอ หมุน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  อ้าวอ้าว กูตาย กูตายเฟรดดี้ เฟรดดี้ออกจากบ้านผม เฟรดดี้ อ้าวใส่ใส่หมวกใส่หมวก โอเค รอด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  หมุนยาวๆหมุนยาวๆหมุนยาวๆ โอ้โห โอ้ ไอ้บ้าเอ้ย โอเคโอเค รอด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  Fuck sake fuck sake โอ้ my god ใจนี่คือแบบ <sighs> Yeah และนี่ก็ถือว่าจบไปแล้วนะครับสำหรับคืนแรกของ Five Nights at Freddy's ภาค สอง ครับ เรียกได้ว่าวันแรกก็จัดหนักเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็น Toy Freddy นะครับ Toy Chica แล้วก็ Toy Bonnie เอาจริงๆไม่คิดว่าจะโดน jump scare นะครับ แต่ว่าก็โดนจนได้นะ เรียกว่าไม่รอดครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะครับ ดูกันว่าคืนต่อไปเนี่ยจะมีตัวไหนเดินมาอีกบ้าง เขาบอกกันว่า เกมนี้เนี่ยนะครับมี Animatronic ถึง สิบเอ็ด ตัวนะครับ รวมตัวเก่ารวมตัวใหม่ รวม Easter egg เข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจนะครับ ถ้าใครกดติดตามกดถูกใจแล้ว ลองเช็คดูหน่อยนะครับว่าได้กดกระดิ่งไว้หรือยัง เพราะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือคลิปอะไรใหม่ๆถ้ากดแจ้งเตือนเอาไว้ คุณผู้ชมนั่นแหละครับ ก็จะได้ดูคลิปนั้นๆ หรือว่าไลฟ์สดนั้นๆเป็นคนแรกๆเลยแหละครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม